我会说汉语我ก็คือฉัน ฉัน หุยตัวนี้แปลว่าทำได้นะคะ สามารถ ทำได้ ทำอะไรได้ ทำกริยาข้างหลังนี้ได้ กริยาตัวนี้คือคำว่าชื่ออูอัวชัวนะคะชัวแปลว่าพูดนะคะ
ลบล้ำอืม
พูด ฮั่นหยีฮั่นหยีภาษาจีน สรุปแล้วประโยคนี้我会说ฉันพูดได้อ่าฮั่นหยีภาษาจีน ก็คือแปลว่าฉัน
ตัวภาษา
พูดอ่าฉันพูดภาษาจีนเป็นค่ะ ฉันพูดภาษาจีนได้นะคะ บทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับความสามารถว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เราพูดได้ เราอ่านได้ เราเขียนได้ เราทำได้นะคะ ประมาณนี้ทำอะไรได้บ้าง เขียนอะไรได้บ้าง พูดภาษาอะไรได้บ้างนะคะ โอเค ก่อนไปก่อนจะไปถึงบทเรียนเรามาที่ เย่อเซินนะคะเย่อเซินคืออุ่นเครื่องก่อน อันนี้อ่านว่าเย่อ เซิน อุ่นเครื่องค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งมาแล้วค่ะ มัวอามา เสียงหนึ่งก็มา มัวอามา มามาค่ะ มามา แปลว่าคุณแม่ ตรงกับข้อ คนไหนเป็นคุณแม่ E E หรือ F
F
E
F
F
หรือ R F นะคะ F ต่อไป ฮั่นจื้อ ฮั่นจื้ออ่า เราเรียนมา
A
เราเรียนมาว่าฮั่นหยีฮั่นหยีคือภาษาจีน ภาษาพูดใช่ไหมคะ ภาษาจีน แล้วเราก็เขียนเรียนคำว่าหมิงจื้อใช่ไหมหมิงจื้อแปลว่าชื่อใช่ไหมคะ แต่วันนี้เขาเอามาอย่างนี้ค่ะฮั่นรวมกับจื้อ ฮั่นคือจีน จื้อคืออักษร เพราะฉะนั้นฮั่นจื้อแปลว่าอักษรจีนนะคะ อักษรจีนตรงกับข้อ A
A
A เอาละจงกัว รวมกับชื่อไอชายเสียงสี่ค่ะ ชายฉายฉายใช่อ่าใช่แปลว่าอาหารหรือกับข้าว
ใช่ ใช่ อาหาร
เพราะฉะนั้นจงกัวช่ายอาหารจีน
อา
อาหารจีนตรงกับข้อ
บีบอย
B boy ค่ะ
บี
เอาละเมื่อกี้ชื่ออูโอชัวแปลว่าพูดใช่ไหมคะ
พูด
ฮั่นหยีพูดภาษา
จี
จีน
จี
ภาพไหนน่าจะเป็นชัวฮั่นหยี
ซี
ค่ะหนีห่าวใช่ไหมคะ อันนี้ก็หนีห่าวตรงกับข้อ C ต่อไปกริยาตัวนี้ค่ะ อ่านว่า c e a เซีย เสียงสาม เซียเสียเสียเสียแปลว่าเขียนค่ะ เขียนฮั่นจื่ออักษรจีนเสียฮั่นจื่อเสียฮั่นจื่อค่ะ เขียนตัวหนังสือจีนนะคะ เขียนอักษรจีนนะคะเสียฮั่นจื่อ ต่อไป verb คำที่หกตัวนี้เป็นกริยาจืออูจัวจั่วนะคะจั่วแปลว่าทำอ่าเอาทำมารวมกับข้อสามเมื่อกี้จั่วจงกัวไช่ทำอาหารจีนจั่วจงกัวไช่ทำอาหารจีนตรงกับข้อ E นะคะ E ค่ะโอเคค่ะ เราชื่อทบทวนนะคะ ทบทวนคำที่หนึ่งมาม่ะมาม่ะคุณแม่ฮั่นจื่อฮั่นจื่อตัวตัวอักษรจีนจงกัวไช่จงกัวไช่อาหารจีน说汉语说汉语พูดภาษาจีนเสียฮั่นจื่อเสียฮั่นจื่อเขียนอักษรจีน做中国菜做中国菜แปลว่าทำอาหารจีนนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ตามชื่อเรื่องเมื่อกี้ ชื่อเรื่องบอกว่า我会说汉语ใช่ไหมคะ เราชื่อบอกว่า会ตัวนี้อ้าวเดี๋ยวเขียนใหม่สวยๆหน่อย นี้เขียนใหม่สวยๆหน่อย会คำว่า会ค่ะเหรินคน เขียนแบบนี้ค่ะนะเฮออุยฮุยหุยเฮออุยฮุยหุยทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราชื่อเขียนอย่างนี้หุยเอา verb ที่หนึ่งก่อนชัวหุยชัวแปลว่าพูดได้ ใช่ไหมคะ พูดอะไรได้ก็ใส่ข้างหลังกรรมตัวนั้น object มันหุยอีกอันหนึ่งข้อห้าค่ะหุยเสียเสียแปลว่าเขียน เพราะฉะนั้นหุยเสียเป็นไงคะ เขียนได้อ่าเขียนได้ เขียนอะไรได้ฮั่นจื่ออ่าหรือหุยจั่วนะทำใช่ไหมคะหุยจั่วจั่วแปลว่าทำทำได้ทำอะไรได้ก็บวกคำข้างหลังมัน มาดูตัวนี้ สมมติเราชื่อบอกว่าวอ 会说汉语นะ我会说汉语ข้อสี่แปลว่าอะไรคะฉันพูดภาษาจีนได้นะคะแล้วถ้า我会写汉字我会写汉字ฉันเขียนอักษรจีนได้ใช่ไหมคะแล้วถ้า我会做ฉันทำได้อะไร中国菜中国菜กลายเป็นฉันทำอาหารจีนเป็นก็คือทำได้นะคะ我会说ฉันพูดได้我会写ฉันเขียนได้我会做ฉันทำได้นะคะในการใช้หุยมีสามหุยเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันปึ๊บค่ะหุยเฮออุยหุยหุยแปลว่าทำได้หรือทำเป็นนะคะอย่างเช่นใครทำก็เอาไว้ข้างหน้าประธานนะคะหุยตามด้วยกริยาคำว่าซัวชื่ออูอัวซัวแปลว่าพูดเสียเสียแปลว่าเขียนจั่วจั่วทำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราชื่อล่างอย่างนี้หุยซัวพูดเป็นใช่ไหมคะหุยเสียเขียนเป็นหุยจั่วทำเป็นทำอะไรเป็นกรรมมันอยู่ข้างหลังสมมุติเราพูดภาษาจีนเป็นก็我会说汉语ฉันพูดภาษาไทยเป็น我会说泰语อ่า我会说泰语นะอันนี้泰语我会说泰语我会说汉语我会写汉字ฉันเขียนตัวอักษรจีนได้我会写汉字我会做中国菜ฉันทำอาหารจีนเป็น中国菜อาหารจีนถ้าทำอาหารไทยเป็นก็我会做泰国菜ค่ะ我会做泰国菜นะคะ泰国菜เปลี่ยนวอก็ได้ใช่ไหม คนที่ทำเป็นไม่นะไม่จำเป็นต้องเป็นวอคนเดียว นะคะ เป็นมามะก็ได้ค่ะ เมื่อกี้คุณแม่ใช่ไหมคะ มามะ อ่า มามะ
เหมือนเหมือนทุกทีอะค่ะ
สมมุติเราจะบอกว่าคุณแม่ พูดภาษาจีนได้ อ่า เราจะลิงก์ยังไงคะ คุณแม่พูดภาษาจีนได้ เราก็จะบอกว่า มามา
妈妈
หุยซัวฮั่นหยู
说汉语。
ใช่ไหมคะ อ่า มามาหุยซัวฮั่นหยู คุณแม่พูดภาษาจีนได้ ถ้าคุณแม่เขียนตัวหนังสือจีนได้ล่ะคะ มามาหุยเสีย เสียฮั่นจื้อใช่ไหมคะ มามาหุยเสียฮั่นจื้อ อันนี้ตัวอักษร จีน แม่ทำกับข้าว แม่ทำอาหารจีนเป็นก็เป็นอะไรคะ มามาหุย จั่ว จงกัวชายใช่ไหมคะ มามาหุยจั่วไทกัวชายก็ได้ แม่ทำอาหารจีนเป็น แม่ทำอาหารไทยเป็น ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งแบบหนึ่งนะคะ หุยทำเป็นนะ แต่ถ้าทำไม่เป็นล่ะคะ เราควรเอาอะไรมาเติม เอาปู้มาใช่ไหมคะ เอาปู้มา ปู้แปลว่าไม่นะคะ อ่า ทีนี้ปู้ ปู้เบียว ปู้ ปู้ก็เสียงสี่ หุยก็เสียงสี่ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราอ่านใหม่ ถอยเสียงสี่ไป เป็นเสียงที่สอง
สอง
อ่า ฉันทำไม่เป็นก็เป็นวอปูหุย แม่ทำไม่เป็นก็มาม่าปูหุย ใช่ไหมคะ ฉันพูดจีนไม่เป็น พูดว่าอะไร วอปูหุยซัวฮั่นหยู อ้าว แล้วที่พูดนี่อะไรฮะ
<laughs>
<laughs> อ่า ฉันเป็นคนจีน แต่ฉันพูดไทยไม่ได้ ฉันจะบอกว่า วอปูหุยซัวไทหยู นะ วอปูหุยซัวไทหยู นะ ฉันเรียนจีนอยู่คนเดียวนะ คุณแม่ไม่ได้เรียนด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่พูดจีนไม่เป็น เราก็จะบอกว่า มาม่าปูหุยซัวฮั่นหยู อ่า คุณแม่พูดจีนไม่เป็น ตอนนี้เราพูดเป็นแล้วล่ะ แต่เราเขียนไม่เป็น อ่า สมมติเราเขียนไม่เป็น เขียนตัวหนังสือจีนไม่เป็น เราก็จะบอกว่า 我不会อะไรคะ 我不会ฉันไม่เป็น เสีย ฮั่นจื้อนะคะ我不会写汉字ฉันเขียนอักษรจีนไม่เป็นนะ我不会写汉字ฉันทำอาหารจีนไม่เป็นล่ะคะ 我不会做中国菜นะคะ ฉันทำอาหารจีนไม่เป็น คุณแม่ทำอาหารไทยไม่เป็นว่าไง 妈妈不会做泰国菜ใช่ไหมคะ แม่ทำอาหารไทยไม่เป็น ทำเป็นแต่อาหารฝรั่งครัวฝรั่งตลอดเลยนะ อันนี้เป็นต้น ทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเมื่อกี้ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ ตอนนี้มาลองเป็นคำถาม ประโยคคำถามง่ายมากๆเลยค่ะ เราแค่เติมมาเข้าไปข้างหลัง ตัวนี้เลย มา ไหม เช่น คุณพูดภาษาจีนเป็นไหม เราไม่ถามวอตัวเองใช่ไหม เราถามหนีแทน ถามว่าหนี หุยนะคะหนีหุยชัว คุณพูด ภาษาจีน ฮั่น หยี แล้วก็ตามท้ายด้วยคำว่ามานะ หนีหุยชัว ฮั่นหยีมา เธอพูดจีนได้ไหม อยู่ดีๆเห็นหน้าเราจีนจีน คนจีนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเลย你会说汉语吗มาถามเรา ถ้าเราได้ยินปุ๊บเราบอกหุย <laughs> เป็นค่ะนะ ถ้าไม่เป็นก็บอกปูหุยอ้าวแล้วตอบมันได้ยังไงว่าปูหุยใช่ไหมคะ ตอบเป็นหุย เป็นค่ะนะ ถ้าไม่เป็นก็ปูหุยค่ะ ปูหุยอ่ะปูหุย เหมือนกัน ถามว่าเขียนเป็นไหมก็ถามว่าหนีหุยเสียฮั่นจื้อมา เธอเขียนตัวอักษรจีนเป็นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เป็นก็บอกปูหุยเสีย ทำอาหารจีนเป็นไหมหนีหุยจั่วจงกัวช่ายมา นะเปลี่ยนตรงนี้ไปตามเนื้อเรื่องของเขาเลยนะคะ